คนที่จะเปลี่ยนเราได้ดีที่สุดไม่ใช่ใครก็คือตัวเราเองนะวันนี้ก็แวะมาทักทายทุกคนนะคะฝากไว้ก่อนจะจากไปวันนี้นะวันนี้เหนื่อยมากเลยออกไกลไปชั่วโมงกว่าๆนะก็ ฝากไว้นะคะว่าร่างกายเรามีร่างกายเดียวเขาเกิดมาเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดจนวันตายสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษา เขาให้ดีที่สุดคือการเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ อะไรในร่างกายเปลี่ยนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราดูแลบำรุงรักษามันตั้งแต่วันนี้ทำร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดแข็งแรงที่สุดนะคะเราก็ จะได้ทั้งเรื่องสุขภาพผิวพรรณรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะออกกำลังกายทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะอ่านหนังสือดีๆอยู่กับคนที่มีทัศนคติดีๆความคิดดีๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยความสุขสนุกสนานนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ